สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะพามา ไล่เม็ดนะครับ มีโอนะครับ ไล่เม็ดมีโอตัวนี้นะครับเครื่อง หนึ่งร้อยสิบห้าซีซีนะครับซึ่งเม็ดตัวเดิมนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะซึ่งตัวเดิมเนี่ยนะครับ ของผมนี่ใช้เป็นเม็ด สิบเอ็ด กรัมนะครับสิบเอ็ด กรัม ส่วนตัวใหม่นะครับสั่งมาเราไล่เม็ดนะครับมี เบอร์เจ็ดกรัมนะครับแล้วก็ เบอร์ แปดกรัมนะครับอย่างละ สามตัวนะครับ การเรียงเม็ดนะครับเราก็จะไล่เป็นคู่นะครับเป็นคู่ นะครับ ใส่วงนอกนะครับของผมใส่เป็น เบอร์เจ็ดกรัมนะครับ นะครับเรียงนะครับวงนอกเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่นะครับตัวแปดกรัมนะครับ วงใน อ่ะแค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ประกอบนะครับ